มันก็หลายได้ปอก มันหน่อยเด้ มีแต่หยอดยาวๆเด้อนี่ บอกว่าสิเฮ็ดอันหน่อไม้ส้มไว้พี่น้องบอก ปอกกินเบิดนี่ล่ะพี่น้อง แกงใส่ผักขะแยงตอนบ่ายพี่น้อง แกงใส่ผักขะแยงตอนบ่ายเด้อ หลายแห้ง อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ยอดนี่บ่คือหมู่เด้อ ขอโทษนะคะต้องใช้มีดเนาะ นี่ หน่อใหญ่หน่อตันดิน ปอกหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้มุกดาหาร มันก็หลายได้ปอก มันหน่อยเด้ ปอกหน่อไม้พี่น้อง มีแต่หยอดยาวๆเด้อนี่ บอกว่าสิเฮ็ดอันหน่อไม้ส้มไว้พี่น้องบอก ขอโทษนะคะต้องใช้มีดเนาะ นี่ หน่อใหญ่หน่อตันดิน น้องหันก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถุง น้องหันก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถุง มาแบ่งหน่อไม้ไปแกงเด้อ ขอบคุณเด้อพี่น้องป้องปาย ปอกหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ สวยๆนี่เนาะพี่น้องขึ้นข้าวเดียวเด้ หน่อไม้ ขึ้นแป๊บเดียวขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน คลิปนี้บ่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 ได้เอาดอกคลิปนี้ แต่ฝนตกอีกก็ขึ้น คลิปนี้บ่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 ได้เอาดอกคลิปนี้ ถ้าฝนตกอีกก็ขึ้น ชุดนี้บ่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 แล้วดอกชุดนี้ ถ้าฝนตกอีกก็ขึ้นไม้ส้ม ยอดยาวบ่เลยพี่น้องเหี่ยวไปเลย เหี่ยวเบิด ได้ขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง ก็แล้วเอาเขามามัน อันนี้อันเอามาแต่สวนยางพี่น้อง มาแต่สวนยาง แกงสองยอด สองหรือสามยอดไปแกง มาแบ่งหน่อไม้ไปแกงเด้อ ขอบคุณเด้อพี่น้องป้องปาย มันก็หลายได้ปอก มันหน่อยเด้ หลายแห้ง อันนี้เชื่อทำไมสมพี่น้อง ยอดนี่บ่คือหมู่เด้ ปอกทั้งหมดเลยนะคะ สิได้เฮ็ดที่เดียวพี่น้องแต่สิยังหลายชุดอยู่เด้อนี่บ่แม่นชุดเดียวเด้ ยังอยู่หลายชุดเลย มันสูงไว้พี่น้องฝนตกสูงไว้ มาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกง มันสูงไว้พี่น้องฝนตกสูงไว้ มาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกง หน่อไม้ส้ม ขอโทษนะคะต้องใช้มีดเนาะ นี่ นอใหญ่นอตันดิน ถ้าแบ่งหน่อไม้ไปแกงมันเป็นมุกหนึ่งค่ะ ลาย แกงหน่อไม้มุกดาหาร แกงใส่ผักขะแยงตอนบ่ายพี่น้อง แกงใส่ผักขะแยงตอนบ่ายเด้อ อันนี้อันเอามาแต่สวนยาง มาแต่สวนยาง แกงสองยอด สองหรือสามยอด อันนี้อันเอามาแต่สวนยาง มาแต่สวนยาง แกงสองยอด สองหรือสามยอด แกงใส่ผักขะแยงตอนบ่ายพี่น้อง แกงใส่ผักขะแยงตอนบ่ายเด้อ มันสูงไว้พี่น้องฝนตกสูงไว้ มาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกง แกงหน่อไม้มุกดาหาร แกงหน่อไม้มุกดาหาร ถ้าแบ่งหน่อไม้ไปแกงมันเป็นมุกหนึ่งค่ะ หลาย หลายแห้ง อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ยอดนี่บ่คือหมู่เด้ มันสูงไวพี่น้องฝนตกสูงไว มาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกง อันนี้อันเอามาแต่สวนยาง มาแต่สวนยาง แกงสองยอด สองหรือสามยอด บักหลายๆได้ปอก มันน้อยเด้ น้องหันก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถุง ถ้าแบ่งหน่อไม้ไปแกงมันเป็นมุกหนึ่งค่ะ หลาย ถ้าแบ่งหน่อไม้ไปแกงมันเป็นมุกหนึ่งค่ะ หลาย อันนี้อันเอามาแต่สวนยาง มาแต่สวนยาง แกงสองยอด สองหรือสามยอด ชุดนี้บ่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 แล้วดอกชุดนี้ ถ้าฝนตกอีกก็ขึ้นอีกนะพี่น้องขึ้นคราวเดียวเด้ หน่อไม้ ขึ้นแป๊บเดียวขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน อันนี้อันเอามาแต่สวนยาง มาแต่สวนยาง แกงสองยอด สองหรือสามยอด ขอโทษนะคะต้องใช้มีดเนาะ นี่ หน่อใหญ่หน่อตันดิ หลายแห้ง อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ยอดนี่บ่คือหมู่เด้ ปอกขึ้นเบิดนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าแบ่งหน่อไม้ไปแกงมันเป็นมุกหนึ่งค่ะ หลาย หลายแห้ง อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ยอดนี่บ่คือหมู่เด้ <laughs> ยอดยาวบ่เลยพี่น้องเหี่ยวเบิดเลย เหี่ยวเบิด ได้ขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง ก็เลยเอาเขามามื้อนี้ แกงหน่อไม้มุกดาหาร น้องหันก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถุง เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ สวยๆ มันสูงไวพี่น้องฝนตกสูงไว มาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกง ปอกขึ้นเบิดนี่แหละพี่น้อง ถ้าแบ่งหน่อไม้ไปแกงมันเป็นมุกหนึ่งพี่น้อง หลาย แกงหน่อไม้มุกดาหาร